น่ารักมากทุกคน
น่ารักมาก
ไปมาแล้วประมาณ สามหมื่น ครั้ง เชื่อไหมว่าร้านเนี้ยมันต้องคำสาปฉันทุกครั้งที่มาสยาม ฉันจะต้องจบด้วยร้านนี้และเมนูนี้เท่านั้นก็คือแซลมอนโบว์ซึ่งเราพยายามแล้วนะ พยายามจะเลือกเมนูอื่น แล้วก็พยายามจะหาร้านอื่นกินแต่ทำไม่ได้ เป็นแซลมอนโรลพอนสึแจ่วปลาดุกปลาร้านะคะแซ่บมาก ไอซุปอันเนี้ยคืออร่อยมากอะ ไม่รู้ว่าทำไมมันอร่อยขนาดนี้เหมือนกัน แต่มาทีคือต้องกินแบบสักสาม อาจจะใส่แบบพวกหัวปลาแซลมอนหัวอะไรไปต้มด้วย เพราะมันหอมมาก เฮ้ยทำไมเขาเป็นคนดีจังอะวิธีกินก็คือนี่นะจะใส่พอนสึคือใส่ทุกอย่างที่เรามีอะโซะไปเลยนะคะ อืม เป็นน้ำปลาร้า คืออันนี้โซะมากเหมือนกันอร่อยมาก อืม จริงๆมันอร่อยทุกอันนะ แต่อันนี้มันหวานน้อยสุดที่เด็ดนะคะ ซุปเติมไม่อั้น ฟินมาก
เหมือนคนบ้านะ
ฟินมาก
เดี๋ยวขอจริงนะ เฮ้ยต้องเก็บใจปะ
เออใช่ต้องกิน กินเสร็จแล้วนะคะ เราจะไปกันยังไงดี
เดินเท้าเหมือน
เดินเท้าเหรอ เดี๋ยวเราจะไปกินร้านชาที่ไปมาแล้วประมาณ สามหมื่น ครั้ง คือพอแบบไม่มีอะไรทำไม่มีที่จะไปก็คือไปร้านชานี้ตลอด มันฟินอะบรรยากาศมันดีอะโอเคเดี๋ยวเราไปเดินเท้ากันก่อนเนาะ น่าจะถึงพรุ่งนี้อะคลิปน่าจะไม่ได้ถ่ายละ
เออ
อาจจะเสียชีวิตก่อน
หนึ่งเดือนถัดไป
หนึ่งเดือนถัดไป ไหม หินเพิ่มมาก้อนหนึ่งโอเค
อ่ะยืนลูกยืน น่ารักมากเลย เอ้ยน่ารัก
ไปค่ะ
อืมฉันอยากเลี้ยงแมวแบบนี้
ปวดเนาะ
กินชาร้อนอยู่แล้วใช่ไหม
เคยค่ะ แต่ก็เห็นว่าแต่ละอันชงไม่เหมือนกันใช่ไหม
ตรงนี้จะเป็นต้าหูเขาเก็บห้าปีนะคะเราจะใส่ลงไปทั้งหมด ทีนะคะ แล้วก็ครั้งต่อไปสามารถชงตามการ์ดได้เลยค่ะถ้าในบิงซูทำให้น้ำชามีแบบ body เยอะแล้วก็มี body คล้ายๆกับ
น้ำแร่เลยเหรอคะ
ใช่ค่ะเพราะว่ามันจะซึมซับ
เค็ม อร่อย เอาจริงกลิ่นแรงตั้งแต่ตรงนี้โหกินเข้าไปเมาเลย แรงมาก คือเมากว่าเบียร์ได้เอาจริงๆสามารถคือสัมผัสได้เลยว่ามันสามารถอะ
ฉันคลั่งแล้ว
<laughs> อันนี้ก็คือซื้อชากลับด้วย ไม่รู้ว่ามันคือชาอะไร กินยังไงไม่รู้ น่ารักเนาะทุกคนแพ็กเกจ
ใส่แว่นจะมีสติ
จริงเหรอ
เออ ถ้ารู้สึกใส่แว่นอะจะดี
หรอวะ
ไม่รู้สิ
ไม่เชื่อหรอก
สั่นอะปกติมือท่านมือ
ฉันมองแม่งเหมือนสาหร่าย สาหร่ายที่เป็นสาหร่ายแห้งอะคือมือไม่บอกว่าเป็นใครนะคะ แต่เป็นช่องอนิเมะที่รีวิวเก่งๆ ล่าสุดไปรีวิวไคจูมา คาเฟ่ไคจู
ฟังเสียงอะ
เธอที่นี่อาหารเขาเลิศอะไรนะ อืม แอปเปิลคือดีมาก แอปเปิลคาราเมล
อืม สดชื่น
เราชอบกินคาราเมลขมๆอ่ะ คือนั่งจนแบบ สี่โมงแล้วก็ยังนั่งอยู่เรามาตั้งแต่กี่โมงบ่ายโมงเลยเหรอ
ไม่รู้
แต่อยู่นานมากอะทีเนี้ย วันนี้รู้สึกว่าน่าจะอยู่นานที่สุดแล้ว สวยอะน่ารักจัง
ขอบคุณนะที่ชม
หมดไปหนึ่งกาแล้ว ก็ยัง นั่งอยู่ วันนี้ก็คือ enjoy มาก เป็นอีกสองร้านที่เรามั่นใจได้แน่ๆว่ามาแล้วเราจะแฮปปี้แน่นอน เจอกันใหม่เล่มหน้า